กำขี้กับกำตดอะไรดีกว่ากันครับ
กำตดค่ะ
กำตดค่ะถ้ากำขี้ก็มือก็เละเทะหมดสิคะ
กำตดค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าตดไม่มีขี้ค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะเราจะได้เอามาดม ตดไม่เหม็นเท่าขี้ค่ะ
แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงบอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดครับ
เขาน่าจะเป็นคนสกปรกนะคะ
ถ้ากำตดมันจะหายไปเองค่ะ
กำอะไรดีกว่ากันครับ
กำตดค่ะเพราะว่าขี้ล้างได้ค่ะ
ไม่น่าใช่นะครับหมายความว่าดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยเราก็ได้กำขี้เพราะตดมันเป็นแค่ลม
โอเคค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ย้ำอีกทีหนึ่งให้เลือกอะไรครับระหว่างกำขี้กับกำตด
กับขี้ค่ะ
กำตดค่ะ
ไม่กำทั้งสองค่ะแบบขยะแขยง
ปินโต